สนับสนุนโดย ยาบรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหล ปวดศีรษะเป็นไข้ ทิฟฟี่แผงสีเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ยังง่วงอยู่เลยอ่ะ กี่โมงแล้วเนี่ย อยากจะนอนต่อไม่อยากจะตื่นเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนฝนฟ้าอากาศกับปุ๊กนภัสกรเองนะคะแหมก็ช่วงหยุดยาวอะเนอะได้หยุดทั้งทีก็อยากจะพักผ่อนให้เต็มที่นอนไปเลยทั้งวันงานบงงานบ้านอย่าไปทำค่ะเพราะว่าอะไรคะเพราะเราเป็นคนขี้เกียจค่ะนี่ก็ต้องขี้เกียจให้มันเต็มที่เลยนะคะใครอยากจะไปเที่ยวไหนช่วงนี้ไปเลยค่ะแต่ขอแอบกระซิบบอกหน่อยนะคะว่าอาจจะเจอฝนได้ค่ะไม่เชื่อมาดูสภาพอากาศกันนะคะอย่างในช่วงวันที่ 11-13 สิงหาคมเนี่ยค่ะประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็มีฝนตกหนักได้บางแห่งทางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ค่ะเนื่องจากจะมีร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนค่ะประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยก็จะมีกำลังแรงขึ้นด้วยค่ะ แล้วสภาพอากาศในช่วงวันที่ 11 ถึง 13 สิงหาคมในแต่ละพื้นที่จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะมาติดตามกันต่อเลยค่ะอย่างในภาคเหนือนะคะก็จะมีฝนฟ้าคะนอง 60-80% ของพื้นที่แล้วก็ฝนตกหนักได้บางแห่งอุณหภูมิสูงสุด 29-34 องศาเซลเซียสค่ะภาคอีสานฝนตก 60-80% ของพื้นที่แล้วก็มีฝนตกหนักได้บางแห่งอุณหภูมิสูงสุด 29-34 องศาภาคกลางค่ะฝนตก 60-80% ของพื้นที่แล้วก็ตกหนักได้บางแห่งอุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาภาคตะวันออกฝนตกได้ 60-80% ของพื้นที่นะคะตกหนักถึงหนักมากบางแห่งทะเลบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรส่วนทางภาคใต้ฝนตก 40-80% ของพื้นที่แล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งทะเลทั้งสองฝั่งนะคะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะปิดท้ายที่กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลก็จะมีฝนตกได้ 60-70% ของพื้นที่ตกหนักได้บางแห่งอุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาค่ะ เทบอกว่าเป็นคนขี้เกียจนะคะแล้วก็ไม่รู้สึกผิดอะไรเลยในวันนี้เพราะว่าวันนี้10 สิงหาคมเป็นวันคนขี้เกียจสากลค่ะเพราะฉะนั้นเราขี้เกียจไปเลยค่ะอย่ารู้สึกผิดงานบงงานบ้านกองเอาไว้ก่อนนะคะใครใครนอนนอนกันเลยให้เต็มที่รับรองว่าไม่รู้สึกผิดนะคะอ้างได้เลยค่ะยังไงตอนนี้ ยังง่วงอยู่เลยขอตัวไปนอนก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะโอ้ยหมอนนุ่มๆมันช่างน่านอนจริงๆ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ